มาครับผมวันนี้เรามี 4 ประตูเข้ามาใหม่นะก่อนอื่นจะบอกว่าเริ่มจะเป็นร้อนในอีกแล้วนะครับ ลิ้นแข็งๆมันจะแตกอีกแล้วพูดก็พูดไม่ชัดนะต้องเกรงเกรงแล้วก็ปวดนะครับพี่เอ้ยไม่รู้ทำไมกินน้ำน้อยหรือนอนดึกนะครับ <laughs> พูดไม่ชัดนิดนึงนะอ่ะ อัปเดตนะครับ Grand Starex เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีเหมือนมีติดจองอีก 2-3 คันนะ เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีก 3 วัน 4 วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ใครสนใจก็รีบนิดนึงนะครับ เราจะขายจนถึงวันที่ 30 นะ เราจะขายจนถึงวันที่ 30 นะครับ โอ้โหปวดลิ้นเหลือเกิน <laughs> มันต้องเกรงอ่ะ แล้วมันพูดไม่ชัดอ่ะ มันเจ็บอ่ะ <laughs> อ่ะ ก็มีรถเข้ามาใหม่นะ ใครที่หา 4 ประตูยกสูง เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max ตัวรุ่นท็อปเลยนะครับ ปี 2014 นะครับ เป็นตัว Navigator Super Daylight นะ สีขาวมุกสวยๆ รถประวัติดีครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพสมบูรณ์ครับ รถพร้อมขับพร้อมใช้ราคาเบาๆ 369 ขายส่งท้ายปี 369,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค่างวด 7,314 บาท เอ้ย 3,700 7,317 บาท โอ้โห ลิ้น 7,317 บาทพี่เอ้ยนะครับ <laughs> ต้องเกรงลิ้นเหลือเกิน นี่มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์หล่อๆไปเร็วๆนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์หล่อๆพร้อมไฟ Super Daytime Running Light นะกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะ โคมไฟใสๆแบบนี้ ผ่อน 7,300 ได้ขับ 4 ประตูยกสูง เกียร์ออโต้รุ่นท็อปสุด สีขาวมุกหล่อๆล้อแม็กขอบ 18 สวยๆแบบนี้ ยางก็ยางใหม่นะครับ ของกู๊ดเยียร์อย่างดี นี่พี่ดูดอก โอ้โห กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าติดฟิล์มนะครับ สวยๆกันศาสตร์ก็สวยนะ สีสวยทั้งคัน เสากาดครีบฉลามพร้อมบันไดข้างนะครับ ตัว Hi-Lander ก็คือตัวยกสูงนะครับ ไปเร็วหน่อยนะ นี่ล้อก็สวยดีครับ ลงตัวเข้ากันกับตัวรถ กระบะไลเนอร์ไม่เคยบรรทุกหนัก สภาพสวยๆ พร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ มีมาให้ครบเลยนะ นี่โอ้ยขออนุญาตแป๊บนึงอึ๊บ สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับอึ๊บเอ้ย <laughs> จะทำอะไรก็อึ๊บอาอึ๊บอานะ <laughs> โคมไฟท้ายก็ไม่มีริ้วรอยอะไรครับ กันชนท้ายมาให้ครบนะครับยางอะไหล่ อยู่ใต้ท้องรถนะครับ 3.0 DDI VGS Turbo นะ Z Prestige นะครับ นี่เลยนะ ใครสนใจก็รีบนิดนึงนะ โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายแล้ว นะล้อสวยๆนะฟิล์มสวยๆใสๆแบบนี้นะพี่ดู ฟิล์มสวยนะครับกันสาดก็สวยดีนะเนี่ยโอเคจับโฟกัสนิดนึงนะ บางทีมันเบลอบ้างอะไรบ้างขออภัยนะกล้องมือถือนะครับ ล้อแม็กขอบ18รอๆพร้อมบันไดข้างนะครับขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะฟิล์มสวยดีนะครับ นี่ โครเมียมด้วยนะครับ Hi-Lander โอเคเนาะ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับรถพร้อมขับพร้อมใช้ ในราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะครับกับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับมีแผ่นกันความร้อนนะครับ หัวน็อตนะครับก็ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับนี่รถประวัติ ดีไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับตามนี้เลย หัวน็อตไปเร็วนะแผ่นเพจ นะฮะ หน้าอะไรเดิมหมดนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆ 3,000 cc DDI VGS Turbo นะครับ ระบบเบรก ABS ก็มีมาให้ครบๆ มาดูมาทดลองขับได้เลยครับนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพสมบูรณ์มากนะครับ มาขับมาดูได้นะครับร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะถูกใจแน่นอน ราคาเบาๆผ่อนก็ผ่อนสบายๆนะครับได้ขับตัวรุ่นท็อปแบบนี้นะอ่ะ เครื่อง 3,000 โอเคเนาะ แล้วก็ภายในนะครับจะเป็นสีดำนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำนะครับ กระจกฟิล์มสวยนะ นี่ทำงานได้สมบูรณ์ โอเคมีมือจับขึ้นลงง่ายแอร์ก็เย็นดีครับคอนโซลก็ไม่มีริ้วรอยนะมีช่อง นี่ใส่แก้วน้ำมีเก๊ะใส่ของนะตรงนี้โอเค แอร์แบ็คคู่หน้าแล้วก็ผ้ายางนะครับอยู่ครบแล้วเบาะเนี่ย หุ้มใหม่สวยๆเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลอิฐนะครับนี่ ไม่ถึงเบาะ BM เลย <laughs> พี่ดูดิสภาพแจ่มเลยนะฮะแถว2นี่ จัดไฟแนนซ์วันเดียวก็อนุมัติครึ่งวันก็อนุมัตินะครับถ้าเอกสารครบนะครับข้อมูลชัดเจนนะครับ ตรงตามที่คุยกันนี่ก็คือสบายเลยพี่นะครับถ้า การงานมั่นคงนะครับชัดเจนนะครับทุกอย่างก็ วันเดียวก็อนุมัตินะไฟแนนซ์นะเบาะสวยครับนั่งสบายภายในกว้างนะครับ4ประตูยกสูง นี่นะมีที่พักแขนเท้าแขนด้วยเพดานก็สะอาดดีไฟส่องสว่างติดหมด นะ ซื้อเงินสดก็ไปโอนรถให้ทันทีนะฮะซุปเปอร์ 4G นะทันหมดนะครับ เพราะว่าเปิดถึงวันที่ 30 นะ ด้านหลังฝั่งขวานะครับ อีก มันจริงๆวันนี้หยุดเนี่ยพี่ดูดิ <laughs> แต่นั้นมาดูได้นะครับ อยู่ที่พี่จะเข้ามาดูหรือเปล่าขอแค่เข้ามาดูรถอ่ะเนี่ยอย่างที่บอกรถตู้ก็ไปแล้วนะครับ เหมือนจะติดจองอีก 2-3 คันนะ เนี่ยเบาะสวยๆเลย แล้วดูราคาพอๆกับรถเก๋งอ่ะได้ขับ4ประตูยกสูงนะกระจกข้างออโต้นะฝั่งคนขับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ มีระบบควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไถลนะกุญแจรีโมทสวยๆแบบนี้นะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยโอ้โหนี่ที่ดูเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆเลยนะครับพร้อมแอร์แบ็ก เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับปุ่มก็สวยดีนะครับไม่ถลอกเลยนะมีบลูทูธรับสายโทรศัพท์ด้วยนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานสมบูรณ์นะครับโอ้ยขอจับโฟกัสนิดนึง <laughs> โอเคนะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์ 155,000 นะครับ มีตำแหน่งเกียร์อุณหภูมิด้านนอกความร้อนแล้วก็เกียร์น้ำมันนะเราก็กดจากตัวนี้ได้เลยนะนี่มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับกดดูได้นะครับ ข้อมูลต่างๆนะค่าเฉลี่ยโน่นนั่นนี่นะระยะทางของน้ำมันก็มีบอกหมดเลยนะครับตามนี้นะความเร็วเฉลี่ยนะครับประมาณนั้นนะนี่ นะ ประมาณนี้นะครับทำงานได้ดีนะ แล้วก็มี central lock นี่โอเค นะคันนี้ได้จอ Android ด้วยนะ นี่จอ Android สวยๆนะครับ ขอดูวิทยุหน่อย เพิ่มเสียง นี่ สแกน โอเคเนาะ เนี่ยฮะ คือถ่ายเร็วนี้ก็ดีอย่างเพราะว่าไม่ต้องตัดคลิปนาน
360 องศา
<laughs> ปกติตัดคลิปเป็น2 ชั่วโมงอะ
17 ก็เป็นตัวแปร
รีวิวเป็นชั่วโมงไปตัดคลิปอีกนะครับ2
ได้เลย
ชั่วโมงคลิปออกมาเหลือครึ่งชั่วโมง เสียงโอเค เปลี่ยนโหมด มีคันนี้ตัวรุ่นท็อปก็จะเป็นตัว Navigator นะครับอันนี้เป็น จอ Android นะครับเป็น Google Map นะของเดิมก็มีนะครับเป็น Navigator มาจากตัวรถอันนี้แต่คันนี้ติดเพิ่ม นะครับติดจอ Android ใหม่ก็จะเป็นของ Google Map นะอันนี้ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ตามนั้นแล้วก็ ขออนุญาต อันนี้เราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ พูดไม่ค่อยชัดแล้วขยันพูดด้วยตอนเนี้ย <laughs> เชื่อมต่อมือถือ นี่ฮะ ก็กดโหมดได้เลย โหลดหนัง โหลดเพลงมาฟังได้ ถ้ามีหนังก็เสียบ USB นะครับ มาดูได้นะ เดินทางฟิน นะ ภาพ จอเนี่ย เท่าที่ดูในจอชัดนะ จอสวยด้วยนะครับ โอเคเนี่ย เราก็เล่นได้เลยนะครับ ลื่นปื๊ดนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ขอให้มีอินเทอร์เน็ตก็เข้าเว็บอะไรได้ ดู YouTube ได้ ดูหนังออนไลน์ได้หมดนะครับ นี่ตามนี้นะ แล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังด้วย นี่ ขออนุญาตนะ จับโฟกัสหน่อย เพราะว่า กล้องเนี่ยถ่ายในที่ร่มเนี่ยนะ มัน ไม่ค่อยชัด แอร์ออโต้ครับ ง่ายๆเลย แอร์เย็นดีนะครับ หายห่วง แล้วก็ปรับลงพื้น อันนี้รับอากาศเข้านะครับ ให้หมุนเวียนเอาลงพื้นนะครับ ออโต้ เย็นแล้วมันก็ลดเองนะ ตามนี้ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะ มีบวกลบ นะ โอ้ ขับง่ายมากนะ กระบะออโต้เนี่ย พี่ดูคู่มือสมุดรับประกัน <laughs> อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด <laughs> แล้วเล่มไม่ใช่เล็กนะ หนามากใหญ่มากอ่ะ ตามนี้นะครับ มีให้ครบเลยนะ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับกับ Isuzu D-Max นะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปเกียร์ออโต้นะ เครื่อง 3,000 ท็อปสุดนะครับ ปี 2014 นะฮะ นี่เลย เกียร์รุ่น Z Prestige นะครับ 3.0 DDI VTEC Turbo นะ สภาพ สมบูรณ์นะครับ สีขาวมุกสวยๆนะครับ ลงล้อแม็กขอบ 18 หล่อๆ พร้อมกับยางใหม่นะครับ ใช้งานยาวๆได้เลย ระบบเบรก ABS ก็มีให้ครบนะครับ กระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เวลาเราเปิดไฟหน้าไฟ Daytime Running Light ตัวนี้จะเป็น Super Daylight นะครับ ก็จะดับลงนะครับนี่ หน้าหล่อๆ หรือถ้า ยังไม่ชอบก็ไปนู่นเลยไททัน นะราคาใกล้เคียงกันนะครับ ห่างกันหมื่นเดียวนะไททันจะเป็นปี 2016 นะครับ ตัวรุ่นท็อปเหมือนกันนะท็อป Isuzu กับท็อป Mitsubishi นะครับเลือกเอา แล้วแต่ชอบ D-Max กับไททันนะครับ นี่ ก็ลงล้อแม็กหล่อๆเหมือนกันนะ สีขาวมุกนะครับนี่ ราคาเพียง 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ตกค้างงวดอยู่ที่ 7,317 บาท ผ่อนก็ผ่อนเท่ากันนะ <laughs> ไททันผ่อน3 7,300 299 บาทนะครับผ่อนพอๆกัน นะ หล่อพอๆกันนะครับ เพราะล้อก็ล้อคล้ายๆกันเลยอ่ะพี่ดูดิ ล้อเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยนะแล้วแต่ชอบนะครับ อาจจะเลือกไม่ถูกลืมไปคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นออโต้นะครับ ตามนั้นโน่น โอ้หล่อมากเลย แต่งแบบออฟโรดเนาะเนี่ยของเราก็หล่อ นะแล้วแต่ชอบเลยครับ สนใจก็โทรได้เลยฮะ 0852491987 นะครับ 0852491987 นะครับกริดนะครับ รับเทิร์นรถคันเก่าด้วยนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะ ใครที่เดินทางไกลขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ